نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านครับ หลักการหลักหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ กำชับแก่พวกเรา แล้วก็เป็นหลักการที่ ถ้าเราทำแล้ว อย่างต่อเนื่องเนี่ย เราจะได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอน ผมถามพี่น้องนะครับว่า เราต้องการการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไหม ต้องการไหมที่จะได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ คำตอบก็คือไม่มีใครเลยแม้แต่คนเดียวที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้ที่เขาเหล่านั้นจะไม่ต้องการการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกอย่าง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์เป็นผู้ทรงกำหนด การที่เราจะมีริสกีเพิ่มพูนขึ้น ได้จากการประทานให้ได้จากการช่วยเหลือของอัลลอฮ์ การที่เราจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงได้จากการที่อัลลอฮ์ได้ประทานให้ได้จากการช่วยเหลือของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกอย่าง ธุรกิจที่เราทำอยู่ภารกิจที่เราทำอยู่เราต้องการความสำเร็จ ในเมื่อต้องการความสำเร็จแล้วใครช่วยเราได้พี่น้อง สิ่งที่เราทำอยู่ทั้งหมดเนี่ยจะสำเร็จหรือล้มเหลวนะใครช่วยเราได้ ผู้ที่จะสามารถผลักดันให้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยประสบความสำเร็จนั้นในทุกๆเรื่องเลยนะ อัลลอฮ์เท่านั้นเป็นผู้มีอำนาจที่จะกำหนดที่จะผลักดันที่จะช่วยเหลือหรือไม่ให้การช่วยเหลือให้ธุรกิจของเรานั้นหรือสิ่งที่เรากำลังทำนั้นเป็นไปในทิศทางใด ในทิศทางที่ล้มเหลวหรือในทิศทางที่ประสบความสำเร็จ แน่นอนอย่างยิ่งอยู่ในอำนาจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นทุกเรื่องทุกกิจการทุกภารกิจ สรุปแล้วก็คือเราต้องการความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ต้องการให้พระองค์เนี่ยช่วยเหลือแก่เรา ในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ เราต้องการการช่วยเหลือไม่ว่าจะในด้านใดก็ตามแต่ สุขภาพร่างกาย ในเรื่องของริสกี ในเรื่องของการบริหารในเรื่องของการประกอบสิ่งต่างๆที่มันเป็นเรื่องฮาลาลทั้งหมดเนี่ยเราต้องการการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ที่จะผลักดันให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นบรรลุสู่ความสำเร็จ ท่านนบีได้ให้หลักหนึ่ง หลักตรงนั้นเป็นหลักสำคัญที่เราจะต้องมาช่วยกันคิดดูซิว่า เราเนี่ยอยากจะได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์แล้วเราจะปฏิบัติตนอย่างไรท่านนบีสอนเราอย่างนี้ เป็นหะดีษที่รายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์ ในส่วนสุดท้ายของหะดีษนะครับหะดีษแต่ละบทของท่านนบีเนี่ยบางทียาวพอสมควรไม่สามารถที่จะยกมาทั้งบทได้ยกมาเป็นเรื่องเป็นวรรคหนึ่งแต่ว่าเป็นเรื่องที่เราคุยแล้วผลักดันให้เราคิดต่อ คิดที่จะต่อยอดทำในสิ่งที่เราดังบกพร่องอยู่ ท่านอบูฮุรอยเราะห์ได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเราอย่างนี้นะ ว่าอินนัลลอฮะฟีเอานิลอับดิมาดามัลอับดุฟีเอานิอะคีฮิ บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิม มีใจความอย่างนี้ครับ แท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จะยังคงอยู่ในการช่วยเหลือ บ่าวของพระองค์ มาดามะยังดำรงอยู่ยังคงช่วยเหลือบ่าวของพระองค์ตราบใดที่ บ่าวของพระองค์คนนั้นเนี่ยเขายังให้การช่วยเหลือพี่น้องของเขา อัลลอฮ์ยังคงช่วยเหลือเราอัลลอฮ์พร้อมที่จะช่วยเหลือเราแต่พระองค์จะดูซิว่าเราเนี่ยให้การช่วยเหลือคนอื่นบ้างหรือเปล่า ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ หลายๆคนคิดว่าการช่วยเหลือเนี่ยจะช่วยคนอื่นได้ยังไงล่ะ เราเองยังเอาไม่รอดเลยยังทำมาหากินยังไม่พอกินเลยเดือนชนเดือนบางเดือนขาดบางเดือนไม่เหลืออะไรเลยก็ต้องกู้หนี้ยืมสินมายังไม่สามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้เลย แล้วเราจะได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่างไรนี่คือประเด็นที่หลายๆคนเนี่ยเกิด ไม่เข้าใจแล้วก็ท้อแท้เลยกลายเป็นผู้ที่ไม่มีการช่วยเหลือผู้อื่นเลย ไม่มีการช่วยเหลือ ทั้งๆที่ท่านนบีบอกอย่างนี้นะครับว่าอัลลอฮ์จะยังคงช่วยเหลือเราตราบใดที่เรายังช่วยเหลือพี่น้องร่วมศรัทธา แล้วเราจะช่วยอะไรอ่ะพี่น้อง คำตอบก็คือมี3อย่างที่เราสามารถทำกันได้ทุกคน ที่จะช่วยเหลือคนอื่น3อย่างต่อไปนี้ความจริงมันมีเยอะกว่านั้นนะ3อย่างต่อไปนี้ง่ายและสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ทุกคน สำคัญก็คือตรงที่ว่า เรา จะเอาใจใส่ในการปฏิบัติสิ่งนี้หรือเปล่าเท่านั้นเอง เหลืออยู่แค่นี้แหละ ที่นบีบอกเอาไว้ตรงนี้เนี่ยนะอัลลอฮ์จะยัง คงช่วยเหลือบ่าวของพระองค์ตราบใดที่บ่าวของพระองค์ยังให้การช่วยเหลือนะครับเพื่อนพี่น้องของเขาเราจะช่วยเหลือเขาอย่างไรมี3ประการ3ประการต่อไปนี้เราทำได้นะ เอาฟังให้ดีพี่น้อง ถ้าใครมีปากกาจดก็จดไว้เลยข้อที่1ช่วยขอดุอาให้แก่พี่น้องผู้ศรัทธา อัลลอฮุอักบัร ผมพูดในฐานะที่ คนที่ไม่มีทรัพย์สินคนที่ไม่มีปัจจัยคนที่ไม่มีวัตถุที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องของเรานะส่วนคนที่มีปัจจัยมีทรัพย์สินมีริสกี มีปัจจัยที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องของเราได้ก็ช่วยส่วนนั้นด้วย แต่ทุกคนทำได้หมดเลย ทุกคนทำได้หมดในโลกดุนยานี้เนี่ยช่วยเหลือพี่น้องผู้ศรัทธาด้วยการช่วยขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แก่เขา ช่วยได้ไหมพี่น้อง คำตอบก็คือช่วยกันได้ทั้งหมดแหละ ช่วยต่อกันและกันได้ทั้งหมดเลยพี่น้องไม่มีนะคนจนขอดุอาไม่ได้เหรอ ฮะ คนที่มีหนี้สินขอดุอาไม่ได้เหรอ คนที่มีปัญหาชีวิตต่างๆขอดุอาให้แก่พี่น้องของเราไม่ได้หรือ ขอได้ แต่ผลที่ได้เห็นก็คือไม่ค่อยได้ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้แก่พี่น้องร่วมศรัทธาด้วยกันการช่วยเหลือตรงนี้แหละถ้าเราอยากอยู่ในการช่วยเหลือของอัลลอฮ์เราช่วยพี่น้องของเราในการขอดุอา บ้านนี้โอ้เขายัง ได้รับปัญหาต่างๆมากมายเลยขอดุอาต่ออัลลอฮ์ช่วยเขาเนี่ยขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากวิกฤตต่างๆที่กำลังประสบอยู่เพื่อนของเราอีกคนหนึ่งหนี้สินล้นพ้นตัวเลยเอ้าช่วยเหลือเขาขอดุอาต่ออัลลอฮ์ในการที่จะให้เขาเนี่ยพ้นจากภาวะของการมีหนี้สินล้นพ้นตัวเราสามารถช่วยเหลือพี่น้องของเราได้ตลอดเวลา ถ้าเรายังคงช่วยเหลือพี่น้องของเราด้วยการขอดุอาอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้อัลลอฮ์พร้อมที่จะช่วยเหลือแก่เรา เห็นทางยัง เข้าใจยังพี่น้อง อัลลอฮ์ให้ท่านนบีมาบอกเอาไว้ว่าสิ่งนี้ได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็ให้เราเนี่ยมีความสามารถที่จะสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้เพียงแต่ว่าเราไม่เข้าใจไม่รู้เพียงแต่ว่าเราไม่สนใจที่จะทำเท่านั้นเอง สรุปก็คือถ้าอยากได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์พี่น้องต้องช่วยเหลือผู้ศรัทธาด้วยกันก่อน วิธีช่วยเหลือผู้ศรัทธาที่จะสามารถช่วยเหลือผู้ศรัทธาได้ด้วยกันทุกคนก็คือการวิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้แก่พี่น้องร่วมศรัทธาด้วยกัน เขาทำมาหากินยาอัลลอฮ์ได้โปรดให้เขาเนี่ยมีริสกีเพิ่มพูนขึ้นได้เถอะ เมื่อเขามีริสกีเพิ่มพูนขึ้นแล้วเนี่ยเขาก็จะได้บริจาคทำนองเนี่ยช่วยเหลือเขาด้วยการขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้กับเขา เราทำได้ตลอดเวลาเลยแล้วเราทำได้อย่างนี้แล้ว เราช่วยเหลือพี่น้องของเราด้วยการขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้แก่เขาแล้วอัลลอฮ์ก็จะยังอยู่ในการช่วยเหลือพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือจากพระองค์เนี่ยหลั่งประทานลงมาสู่ตัวของเราและสู่ครอบครัวของเรา ข้อที่หนึ่งอันนี้ทำได้ด้วยกันทุกคนข้อที่สองนี่ก็ ให้การช่วยเหลือผู้อื่นทำได้ด้วยกันทุกคน ช่วยขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ให้พี่น้องผู้ศรัทธา ช่วยได้ไหมพี่น้อง ทำได้ไหมทำได้ พี่น้องผู้ศรัทธาที่เป็นมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาไม่ใช่ในบรรดานบีทั้งหลายเนี่ยมีความผิดด้วยกันทั้งนั้น ขอต่ออัลลอฮ์สิครับพี่น้องช่วยเขา ในการที่จะให้บาปโทษของพวกเขาเนี่ยลดลงด้วยการที่เราช่วยขออภัยโทษที่เราขอต่ออัลลอฮ์ให้แก่พวกเขา เราก็ยังอยู่ในการช่วยเหลือพี่น้องร่วมศรัทธาด้วยกันแล้ว ตามที่อุลามะได้อธิบายเอาไว้ ช่วยเหลือเขาที่จะขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ให้แก่พวกเขา กล่าวอย่างเงี้ยง่ายๆพี่น้อง อัลลอฮุมมัฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาต แค่นี้สั้นๆก็ได้ อัลลอฮุมมัฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตโอ้อัลลอฮ์ ได้โปรดให้อภัยโทษให้แก่ผู้ศรัทธาชายให้แก่มุสลิมชายและก็ให้มุสลิมหญิงด้วยเถิด ผมชอบดูอาบทหนึ่งที่คอตีบมักจะกล่าวบนมิมบัร นี่ดูอาบทเนี่ยคือต่อจากนี้ไปนะ อัลลอฮุมมักฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุมินีนวัลมุมินาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาต ขอยาวพอสมควรขออะไรล่ะโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดอภัยโทษให้แก่ผู้ศรัทธาผู้ที่เป็นมุสลิมชายผู้ที่เป็นมุสลิมหญิงผู้ที่เป็นผู้ศรัทธาชายผู้ที่เป็นผู้ศรัทธาหญิงไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่แล้วก็ตายไปแล้วโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดอภัยโทษให้แก่พวกเขาทั้งหมดด้วยเถิด โอ้ขอได้เยอะมาก มีหะดีษอยู่บทหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า มานิสตักฟะรอ ลิลมุสลิมะลิลมุสลิมีวัลมุสลิมะ ใครก็ตามแต่ที่ขออภัยโทษให้แก่ผู้ศรัทธาชายผู้ศรัทธาหญิงทุกคนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทับ จะบันทึกความดีให้แก่เขาเท่าๆกับจำนวนผู้ศรัทธาชายแล้วก็ผู้ศรัทธาหญิงที่อยู่ในบริเวณนั้น อัลลอฮฺอักบัร เยอะเราได้เยอะนะแต่ที่ผมพูดในที่นี้หมายถึงมีคำอธิบายว่าการให้การช่วยเหลือพี่น้องผู้ศรัทธาเนี่ยสามารถทำด้วยกันทุกคน สามารถทำกันได้ด้วยกันทุกคนนั่นก็คือการขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้แก่เขาอันที่สองนี่ก็คือช่วยเหลือพวกเขาในการขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แก่พวกเขานี่ก็อยู่ในการช่วยเหลือแล้ว แปลว่าเราได้ช่วยเหลือพี่น้องของเราให้มีโทษมีบาปที่ลดลงขอความเมตตาจากอัลลอฮ์อย่าอัลลอฮ์ได้โปรดอภัยโทษให้แก่ผู้ศรัทธาชายผู้ศรัทธาหญิงด้วยเถอะทางที่มีชีวิตอยู่แล้วก็ได้ตายไปแล้วขออย่างเนี้ยพี่น้อง สักวันละ5 นาทีเราก็ยังอยู่ในการช่วยเหลือพี่น้องผู้ศรัทธาแล้วนั่นแหละหนทางนี้เป็นหนทางที่อัลลอฮ์จะประทานการช่วยเหลือลงมาสู่ตัวเราและครอบครัวของเรา ข้อที่3ช่วยงานส่วนรวม ช่วยงานส่วนรวมด้วยแรงกาย ด้วยแรงกายทำได้ไหม ทำได้พี่น้อง เช่นบ้านเราอยู่ใกล้ๆมัสยิด กำหนดสักเดือนหนึ่งนะเอาสักชั่วโมงหนึ่งหรือ2 ชั่วโมงพาลูกชายไปพาภรรยาไปทำความสะอาด ไปขอเลยอิหมัมครับ วันนี้ฉันแล้วก็ครอบครัวจะมาขอทำความสะอาดตรงนี้นะ แล้วก็จัดให้ดีใหม่ฝุ่นเฟินอะไรก็ตามแต่เช็ดให้ดีพอเช็ดดีเรียบร้อยแล้วก็อิหมัมช่วยดูหน่อยนะไม่มีอะไรเสียหายเลยนะโอ้อิหมัมก็รัก กรรมการสุเหร่าก็รัก แล้วยังได้ช่วยเหลือไปในหนทางของอัลลอฮ์ช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมช่วยเหลืองานมัสยิด เขามีจัดอบรมภาคฤดูร้อน นะผมประทับใจนะในที่ที่หนึ่งจากจังหวัดพัทลุง โอ้โหเขาเป็นการจัดค่ายแบบคนจนค่ายคนจนจริงๆแต่มีอาหารเลี้ยงเนี่ยนะมื้อหนึ่ง10 กว่าชนิด เพื่อนผมที่เป็นอาจารย์ด้วยกัน เอ่ยชื่อเลยอาจารย์ซาฟารีไหมหมาดอาจารย์ยูซุฟบูบักนะครับ ที่ทำงานอยู่ที่พัทลุง เคยพาผมไปดูค่ายเขาบอกว่าค่ายอบรมเยาวชนค่ายคนจน ก็มีนักเรียนอยู่ประมาณสัก80 คน100เขารวมตัวกัน นะครับ แต่ละบ้านก็จะนำเอาอาหารมาอาหารกลางวันนะครับสมมุติว่าเด็ก100 คนเนี่ยนะครับอาหารกลางวันก็อาจจะกำหนดเอา30 ครอบครัวนี้นะเอาอาหารกลางวันมาให้ต่างคนก็เอาอาหารมาแกงมาเยอะสักหน่อยก็เอามาเพื่อที่จะให้ลูกให้หลานเนี่ยมากินกันมันจะได้ไม่เปลืองงบประมาณนะครับแล้วก็เว้นไปอีก3 วันก็เอามาอีกทีหนึ่งเพราะมันมี3 วัน3 กลุ่ม กลุ่มหนึ่งประมาณ30หลังคาเรือนก็แต่ละคนก็เอาอาหารมาให้คนนู้นก็เอาอาหารมาให้แล้วก็ไม่ได้เอามาให้ลูกของตัวเองเพียงอย่างเดียวก็เอาลูกชาวบ้านด้วย นะครับอาหารแต่ละมื้อก็จะกินได้สัก10 คน15 คนทำนองเนี้ย มันก็ไม่เหนื่อยนะครับแล้วก็งบประมาณก็ประหยัดแล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นเลยทุกคนมาด้วยใจ เนี่ยช่วยเหลือแบบเนี้ย หรือไม่มีสตังค์จะทำอาหารเอาแรงกายเราเนี่ยไปช่วยล้างจานได้ไหม ช่วยได้ไหมล้างจานช่วยจัดเด็กเข้าแถวช่วยเสิร์ฟอาหารให้แก่เด็กๆนะครับคนที่ช่วยเหลือแบบนี้แหละไม่มีสตางค์ไม่มีปัจจัยไม่มีทรัพย์สินไม่มีปัญหาช่วยเหลือด้วยอะไรด้วยแรงกายนะช่วยเหลือค่ายอบรมช่วยเหลืองานมัสยิดช่วยเหลืองานชมรมช่วยกวาดมัสยิดสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่อยู่ในการช่วยเหลือปวงบ่าของพระองค์ทั้งสิ้นถ้าเราช่วยเหลือแบบนี้แล้วเรานั่นแหละจะได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือหนทางที่เราจะทำให้เราเนี่ยได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเป็นหนทางที่เราสามารถทำกันได้ทุกคน อย่าลืมนะข้อสรุปในวันนี้ก็คือ ถ้าเราอยากจะได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์เราจะต้องเป็นผู้ให้การช่วยเหลือพี่น้องร่วมศรัทธาของเราเสียก่อนนะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.